สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีครับ Chiangsong Gaming นะครับผม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
หมูกรอบนะครับ
หมูกรอบครับไม่รู้มันจะออกมาเป็นหน้าตาแล้วสองคนนี้ทำด้วยกัน เราจะมาดูกันนะครับว่าสองคนนี้จะทำหมูกรอบได้ไหมไปดูกันเลยครับ นะครับเราก็จะมาต้มหมูก่อนนะครับ นี่ครับมาดูเนื้อ นะแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ ใส่เข้าไปเลยครับแล้วแต่จำนวนครับว่าเราจะ ทำเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเท่านั้น ขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาทาเกลือครับนี่ก็คือเกลือของเราเนี่ย เกลือครับทาเข้าไปครับ ให้มันซึมเข้าไปในเนื้อครับ จะมาทาเกลือกัน ทากันไป หมูเด้งครับ หมูเด้ง นี่ครับ ทาเข้าไป ทาไป ทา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 แล้วทานะครับ ทาแบบนี้ หมูเด้งครับ แล้วก็จะ ผมไม่ชอบน้ำส้มสายชูครับผมจะไม่ ใส่มัน นี่ครับใส่เกลือไปแล้ว นี่ครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาทอดกันแล้วครับ ดู
เอาไป
โอ้โห มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ใช่แล้วครับน้องบอก
เริ่มเบาไฟกันแล้ววันนี้อันตรายนะ นี่นะครับ
ไม่
โอ้ย นี่ครับ เราจะมาทอดกันนะครับ
ลองเอาตีเข้าไปดิ ลองเอาตีเข้าไปดิ นี่ข้างในนี้
หน้าตามันจะเป็นแบบไหนเรามาชมกันนะครับว่าครับ เราก็จะมากินกันครับ ดูครับนี่แบบนี้เลย นี่
อร่อยมากเลยนะครับ
อร่อยครับ วันนี้ครับไม่ได้พาไปเที่ยวสวนครับจะพามากินอาหาร
ไม่ออกได้แล้ว
ใครจะลองทำก็ลองทำได้ครับ ส่วนผสมน้อยครับ มีแค่เกลือ หมูสามชั้น แค่นี้ครับผมทำ ผมจะกินต่อครับ ครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมจะกินต่อ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับสองคนพี่น้อง บ๊ายบายครับ